แม่ผัวคนหนึ่งขึ้นชื่อเรื่องดุและใจแข็ง ไม่มีสะใภ้คนใดอยู่ได้เกินไม่กี่เดือน วันหนึ่งสะใภ้สาวทนไม่ไหวหนีออกจากบ้าน ทิ้งเพียงขันข้าวไว้ที่ครัว แม่ผัวโกรธจัด จึงกำข้าวสารจากยุ้งสาปแช่งออกเสียงดังว่า ใครก็ตามที่คิดหนีไป จะไม่มีวันได้กินข้าวร่วมวงอีก เช้าวันถัดมาข้าวสารทั้งหมดกลับกลายเป็นสีดำสนิท เมล็ดแข็งเหมือนหิน และส่งกลิ่นไหม้คลุ้ง คนที่ลองหุงข้าวล้มป่วยทันที มีรอยช้ำปรากฏบนตัวเหมือนถูกบีบคอ ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่า แม่ผัวเผลอสาปตระกูลตัวเอง ทุกคืนจึงได้ยินเสียงสะอื้นดังมาจากยุ้งข้าว เหมือนสะใภ้คนนั้นยังคงหิวโหยและร้องขอสิทธิ์ของเธอ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก เพราะเชื่อว่าข้าวสารสีดำนั้นยังงอกเงยเป็นคำสาปที่ไม่มีวันหมด สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ ทุกครั้งที่พระจันทร์ดับ จะมีเงาผู้หญิงเดินวนรอบบ้าน เสียงฝีเท้าเปียกน้ำดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนเธอกลับมาทวงข้าวที่ไม่ได้กิน และไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ข้าวสารสีดำจะงอกเต็มยุ้งอีกครั้ง
ฝากกดติดตามช่องเล่าไปเรื่อยด้วยนะคะ